ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามกันค่ะ ทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะ และวันนี้เราก็จะยังมีภาษาอังกฤษแบบไทย ๆ ที่บางคนเนี่ย เราเอาไปพูดคุยกับชาวต่างชาติ เขาก็จะเกิดอาการงงแบบว่ามันใช่เหรอ มันไม่น่าจะใช่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเอ๋จะมาอธิบายให้ชัดเจนเลยนะคะ ในประเด็นของตึงๆ tissue tissue นะคะ เราก็ tissue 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 กันไปหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย tissue เนี้ยมันมีหลากหลายลักษณะ แล้วก็มีคำพูดคำเรียกที่แตกต่างกันไปนะคะ ที่เราเรียกกันมาจากคำว่า tissue paper ซึ่งคำว่า tissue หมายถึงเนื้อเยื่อ ในที่นี้เนี่ยนะคะก็คือเนื้อเยื่อกระดาษนั่นเองแหละค่ะ บ้านเราเนี่ยเออานะคะส่งทิชชู่ให้หน่อยทิชชู่แบบไหนล่ะคะคุณขาแอบงงนะคะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาแยกกันเลย เขาจะเรียกแตกต่างกันไปเลยนะคะ แบบที่เป็นม้วนกลมๆแบบนี้นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้กันในห้องน้ำเท่านั้น อย่าเอามาใช้เช็ดหน้าเป็นอันขาดเลยค่ะ เขาจะเรียกกันว่า toilet roll เอากระดาษแบบนี้ม้วนๆเนี่ยนะคะ มาตั้งไว้บนโต๊ะเนี่ยให้ดึงออกอย่างเงี้ยบางทีฝรั่งเขาก็อาจจะแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนทิชชู่นะคะที่ใช้วางไว้บนโต๊ะอาหารเนี่ยเวลาเราไปทานที่ตามร้านอาหารทั่วไปนะคะก็จะเป็นทิชชู่ที่มีการสกรีนโลโก้ของร้านเนี่ยวางอยู่ด้วย แล้วก็จะมีช้อนส้อมวางอยู่นะคะ อันนั้นเขาจะเรียกกันว่า napkin ที่ย่อมาจาก paper napkin หรือว่าจะเป็น table napkin ก็ได้นะคะ ก็คือกระดาษไว้เช็ดปาก แล้วก็ยังหมายถึงผ้าเช็ดปากที่เป็นผ้าจริงๆก็ได้อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือไว้รองบนตักบ้าง บางคนก็จะเหน็บไว้ตรงเสื้อบ้าง ต่อมาค่ะก็คือกระดาษม้วนใหญ่ๆ ที่เอาไว้นะเพื่อซับน้ำมัน หรือว่าจะรองพวกขนมต่างๆนะคะ ใช้ไว้ในห้องครัวค่ะ อาจจะหนากว่าทิชชู่ม้วนทั่วไป อันนี้เขาเรียกกันว่า paper towel ส่วนมากเนี่ยจะเอาไว้ใช้เช็ดโต๊ะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะสามารถใช้หรือว่าเรียกพวกกระดาษทิชชู่ว่า paper ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยู่ในบริบทไหนนะคะ ถ้ากำลังจะนั่งทานอาหารอยู่ แล้วเราไปพูดว่า paper พนักงานเขาก็อาจจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะมันเป็นบริบทที่ว่าเรากำลังนั่งทานอาหารกันอยู่นะคะ Can I have some tissue paper? Can I have some paper please? ขอบคุณ ซี ที Bright Holdings แล้วก็ True Visions Group ด้วยสำหรับการสนับสนุนรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ